น้องจะพาไปตลาดนัดจตุจักรไปกินฟรีกับ AIS มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีค่ะ จะบอกว่าที่นั่นมีแต่ของอร่อยจะเป็นยังไงตามไปดูค่ะ
เออ
นี่ตอนนี้เรามาเดินโซนอาหารกันที่ตลาดนัดจตุจักรชลบุรีนะครับช่วงนี้ล้างท้องรอเลยคุณผู้ชมนะครับเพราะหมวยเล็กจะพาไปกินของอร่อยกันจ้ะ
เอามาชลบุรีค่ะ เมืองทะเลแบบนี้ก็ต้องมาหาอาหารท้องถิ่นของที่นี่นะคะข้าวแห้งเขาเรียกกันข้าวแห้ง
ข้าวแห้งกุ้งปลาหมึกปลารวมไข่ปลาอินทรี
โอ้โห ข้าวแห้งทะเล
ข้าวต้มปลาอินทรี
ราคาเท่าไหร่ข้าวแห้งปลาอินทรีกับทะเลเนี่ย
ห้าสิบบาท
แล้วเขามีธงที่ร้านนี้ค่ะเขารับคูปองอร่อยฟรีของเราดังนั้นวันนี้หนูจะกินข้าวต้มแห้ง รวม
อยากจะกินข้าวต้มแห้งรวมทะเลฟรีๆแบบหมวยเล็กใช่ไหมครับไม่ใช่เรื่องยากเลยแหละครับเพียงแค่มองหาบูธ AIS แบบนี้ก็เดินสวยๆหล่อๆเข้าไปได้เลยครับ
AIS มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีที่ตลาดนัดจตุจักรชลบุรีค่ะเราให้ลูกค้า AIS และ AIS Fiber นะคะมาอร่อยฟรีกว่าหนึ่งร้อยร้านค้าเพียงแค่ใช้หนึ่ง point คุณก็สามารถที่จะแลกรับคูปองอร่อยฟรีมูลค่าห้าสิบบาทแบบนี้ไปได้เลยค่ะ
เฮ้ชอบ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 ของฟรีนะขอให้บอกเลยนะครับคุณผู้ชมสามารถนำคูปองไปแลกตามร้านค้าที่มีธงมื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีแบบนี้ได้เลยนะครับ
อร่อยฟินกินฟรีวันนี้ร้านอาหารปักใต้ก็รับคูปองห้าสิบบาทของเราด้วย
อันนี้แกงกล้วยกับไก่เคยได้ยินไหมคะอันนี้ของปักใต้แท้เลย
กล้วยดิบ
ค่ะกล้วยดิบ
อันนี้
เป็นกล้วยกล้วยหอมค่ะ
เนี่ยหนูบอกหนูมีห้าสิบบาทหนูได้กลับสามอย่างเนี่ยใช้คูปองได้มื้อนี้กินฟรี ขอบคุณนะคะ ฟรีแบบจุใจมาก
แล้วยังมีน้ำพริกผักแถมฟรีด้วยนะคะ
ในตลาดจตุจักรชลบุรีนะครับก็มีร้านค้ามากกว่าหนึ่งร้อยร้านให้ได้เลือกฟินกินฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาหมูตุ๋นเมืองเพชรที่ใช้เนื้อปลาแท้ๆเครื่องเคราแน่นๆทั้งลูกชิ้นปลาแล้วก็เกี๊ยวปลาแบบนี้นะครับ
เรามีธง AIS มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีดังนั้นเราอร่อยฟรีได้นะคะ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
หกสิบบาท
หนูเพิ่มตังอีกสิบบาท
ค่ะ
แค่นี้เลยขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาน
อกจากจะฟินกับเมนูอาหารคาวแล้วคุณผู้ชมยังสามารถอร่อยฟรีกับขนมหวานพื้นบ้านอย่างขนมก้นถั่วได้ด้วยนะครับ
ขนมก้นถั่ว
ก้นถั่วคืออะไรคะ
เป็นขนมพื้นบ้านของคนชลบุรีนะคะข้างล่างเนี่ยจะเป็นถั่วเหลืองมะคั่วแล้วก็จะข้างบนจะเป็นหัวกะทิ
มันก็มันๆดีเนาะ
มันจะมันๆหวานๆเค็มๆ
ที่สำคัญคือเราจะกินฟรีได้เพราะว่าด้านหลังเขาแอบมีธงอร่อยฟรีดังนั้นห้าสิบบาทนี่เราซื้อได้หลายอย่างนะคะเพราะว่ากล่องละยี่สิบเองอะ
ปีนี้เขาอร่อยฟินกินฟรีแบบนี้เป็นปีที่ห้าแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามกิจกรรมดีๆอย่างนี้ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศได้เลยนะครับไม่แน่นะครับอาจจะไปฟินกินฟรีในตลาดแถวบ้านคุณผู้ชมก็เป็นได้ครับ
วันนี้อร่อยฟินกินฟรีกับอะไรคะ
เป็นทับทิมกรอบกะทิสดครับหอมหวานฟินที่สุดเลยครับ
โอ้โหดูจากหน้าก็น่าจะฟินอยู่แล้วอย่างนี้ต้องบอกว่า AIS
มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรี
แหมของโปรดหมวยเล็กเขาแหละครับครบเรื่องกินฟินเรื่องเที่ยวกันแล้วนะครับกับตลาดจตุจักรชลบุรีคุณผู้ชมที่ผ่านไปบางแสนหรือพัทยาอย่าลืมแวะไปช็อปไปชิลกันได้นะจ๊ะ
มาแล้วค่ะกิจกรรม
มาเลย
AIS มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีครั้งต่อไปนะคะ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด เมษายน ตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
Yes.
ตลาดจตุจักรจังหวัดจันทบุรีด้วยนะคะ แล้วก็ตลาดต้นตาลจังหวัดขอนแก่นค่ะและที่วันนิมานจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
นั่นไง
ก็ไปเจอรถเมล์ได้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่วันนิมมานจังหวัดเชียงใหม่ได้เลยค่ะ